สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทำอาหารทุกคนจ๋า จะแกง ไอ้นี่แกงเปอะนะคะ จอยก็ให้ปั่นน้ำไอ้ ถ้าอังกฤษเขาจะเรียกว่าผักขมนะ แต่ว่าจอยเห็นมันใบมันเหมือนผักปังบ้านเรา จอยก็เลยเรียกว่าผักปังทุกคน แต่ว่ามันไม่มีความลื่น ความลื่นเหมือนบ้านเรานะ ใบผักขมอ่ะ มันจะไม่มีความลื่นนะคะ มันแค่ทำให้น้ำสีเขียวเพื่อนๆ แต่จอยก็ใช้แต่นี่แหละ น้ำผักปังนี่แหละจ้ะ นะ น้ำผักปัง น้ำผักขมนี่แหละ แทน มันไอ้นี่ มันก็มีสารอาหารเหมือนกันทุกคน มีเขาเรียกอะไรสรรพคุณนะ ดีเหมือนกัน จอยก็ใส่เครื่องแกงลงไปละ ตอนตำจอยไม่ตำให้ดูนะเพื่อนๆเอ้ย มันไอ้นี่มันยุ่งยาก ก็มีแค่พริก พริกแห้ง 2-3 เม็ด แล้วก็กระเทียม แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ตะไคร้จ้ะทุกคน ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่มีอะไรมาก มีแค่นั้นแหละ จอยก็จะแกงใส่เห็ดจ้ะ แกงเปอะเห็ดผึ้งหวานที่น้องออมสินให้มา แล้วก็ใบไอ้ยอดฟักทองนะเพื่อนๆนะ ยอดฟักทอง ไอ้ฟักทองนี่ฟักทองไทยนะ อันนี้มาจากน้องออมสินนะทุกคน เนี่ยน้องออมสินส่งมาให้ มีใบแมงลักสดๆด้วย เนี่ย จอยก็จะแกงจ้ะ อยากกิน ส่วนนี่คือหน่อไม้นะ น้องเก๋ส่งมาให้นะคะ หน่อไม้ลวกเผาแบบบ้านเรายังแบบขมๆอ่ะนะ จอยก็เลยมาต้มน้ำทิ้งน้ำนึง มันก็จะมีรสขมปะแล่มปะแล่มอยู่ จอยชอบทานอย่างนี้นะคะ คนเรากินไม่เหมือนกันทุกคน วันนี้พี่สายก็จะมาจ้ะ จอยก็จะทำสู่พี่สายกินนะทุกคนนะ จะบอกไว้ก่อน จอยสองคนมีอะไรก็แบ่งปันกันกินจ้ะนะ มีอะไรก็แบ่งปันกัน ไม่ได้หวงกันกินเพื่อน จอยเป็นคนที่แบบ เพื่อนทุกคนน่ะนะ ถ้าเข้ามาในชีวิตจอย จอยไม่เคยหวงกินนะ จอยมีจอยก็แบ่งปัน ไม่เคยหวงกินแล้วก็ไม่เคยลำเลิกเรื่องการกินด้วย ให้กินคือให้กิน เห็นเขากินมีความสุขจอยก็มีความสุขไง ไม่เคยคิดว่าเออฉันให้เธอมากฉันให้เธอน้อยไม่มีคำว่าอย่างนี้นะสำหรับจอยอะขนาดเพื่อนจอยให้จอยนิดๆหน่อยๆโอ้ยจอยยังดีใจจะตายเพื่อนๆเออจอยยังดีใจซึ้งน้ำใจถ้าเขาคิดถึงเราอะแต่ถ้าเขาไม่คิดถึงก็ไม่เป็นไรคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะมันแล้วแต่นิสัยคนเราทุกคน แต่จอยอะย่ากับญาติพี่น้อง น้องก็นี่ แต่ถ้าจอยได้แบบว่าไม่เอาแล้วก็คือไม่ให้กินเลยไง <laughs> เอ้าทำไมถ้าไม่ให้แล้วไม่แบบไอ้นี่แล้วอะนะก็จะไม่ให้เลยไงใครเขาดีกับเราเราก็ดีกับเขาพูดถึงอะเราอย่าไปอะไรมากมายกับเขาเรียกอะไรเพื่อนๆ กับคนที่ดีกับเราอะเราอย่าไปเนี่ย คนไหนเขาดีกับเราอะนะ เราก็ดีกับเขานั่นแหละ พูดกลับไปกลับมาเนาะ เพียนที่ก็ไปเที่ยวสนุกสนานเฮ่ๆจ้ะทุกคน ส่งไอ้วิดีโอส่งรูปมาให้จอยอยู่ นะคะ เห็นเขามีความสุขจอยก็มีความสุขนะสามีมีความสุขจอยก็มีความสุข เนี่ยทุกคน น้ำเขียวดีเหลือเกินพอมันเขียวมากๆเดี๋ยวมันตอนมาสุกมันก็จะกลายเป็นน้ำออกดำๆทุกคนคล้ายๆยานางแหละ ทุกคน ต้องคนข้าวเหนียวมันจะไหม้ข้างใต้ เราต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ไอ้นี่หน่อไม้ลงไปหน่อไม้เผาจ้ะ ต้มน้ำไว้ละ นี่ แต่ว่าคนไปเรื่อยๆนี่แหละบางทีจอยทำไมถึงใส่ ข้าวเบือตอนสุดท้ายทุกคนเพราะว่า พอต้มอย่างเงี้ยมันจะหนืดเร็วแล้วก็ เหนียวเร็วนะแต่ว่านี้จอยเอาแบบง่ายๆด้วยจอยขี้เกียจ <laughs> พูดแบบง่ายๆเลยขี้เกียจก็เลยทำอย่างนี้เลยทุกคน นะคะ นี่ จอยก็จะใส่ผักลงไปเลยเดี๋ยวมันจะเหนียวผักจะไม่สุกอีกใส่ผักลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆทุกคน เห็ดอะต้มมันต้มสุกแล้วอะมันไอ้นี่อยู่ มันสุกไวอยู่จ้ะ แต่นี่แหละ ผักนี่แหละ นะคะ ยอดบักอึนะทุกคน จอยก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะจอยก็ใส่ผงชูรสจ้า ชอบนัวมากนัวน้อยใส่ไปเลยอ้าวยังไม่เปิดฝาเลยน้ำปลาแดกจ้ะ ใส่ลงไป ถ้ามีข้าวโพดหวานใส่ด้วยโอ้อร่อยเพื่อนๆข้าวโพดที่เรามาต้มกินนะจ๊ะนะไม่ใช่ข้าวโพดอ่อนนะข้าวโพดที่เรามาต้มกินนะฝานใส่ลงไปด้วยนะ อร่อยคล้ายๆแกงเลียงอะ เราจอยจะใส่เกลือ จอย ไม่ค่อยใช้น้ำปลาเท่าไหร่บ้านจอยไม่ค่อยเปลืองน้ำปลาเปลืองเกลือ นะคะ นี่ เราใส่นี่ลงไปเลย เห็ดจ้ะเห็ดผึ้งหวาน ที่น้องออมสินให้มา หม้อนี้ก็เห็นไหมล่ะ กินกันสองคนกับพี่ทราย หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ นู่น กินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยจ้ะ โชยออกมาข้างนอกละ ดูทุกคน ข้นๆ เลยจ้ะ นะคะ น้ำเขาก็เปลี่ยนสีเห็นไหมทุกคน เขาก็จะหนืดขึ้นจ้ะ นี่ เราก็จะเหลือแค่ว่าใส่ใบแมงลักลงไปแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปตัดมันทิ้งจ้ะ ลดไฟหน่อย ต้มไปจนกว่าแบบว่าไอ้ข้าวเบือของจอยอะมันไอ้นี่ทุกคน มันจอยไม่ได้ตำเนาะ จอยบด แต่ในเครื่องบดมันบดไม่ค่อยละเอียด นี่ เห็นบ่ โอ้ย กลิ่นไม่ต้องพูดถึงจ้ะนะคะทุกคน หอม น้ำนี่เขียว เขียวดีมากเลยเพื่อนๆ จากสีเขียวอ่อนเนาะ กลายเป็นสีเขียวแก่ละ ต้มไปอีกสักพัก แล้วค่อยใส่ใบโหระพา ไม่มีใครอยู่บ้าน ลูกก็ไม่อยู่ ผัวก็ไม่อยู่ เพื่อนๆ เอ้ย เหงาไหม มันไม่เหงา กลับมาจากที่ทำงานมันก็ 1 ทุ่มแล้วนะ อาบน้ำท่ากินข้าวนอนเพื่อนๆ จอยเหนื่อยจากงานแล้วไง ก็โทรคุยกับพี่แอนดี้ทุกวันนั่นแหละ แกก็ส่งวิดีโอมาให้จอยดูอยู่นะคะ ส่งวิดีโอมาให้จอยดูเรื่อยๆ อยู่ Good morning Good night จอยอยู่นะคะ มีความสุข เห็นแต่ถ่ายไปถ่ายปูเพื่อน <laughs> ปูเดินตามก็ต้อยต้อยสองตัวเนาะ จอยเลยบอกว่ามันเหมือนเธอกับแกรนมาก แกรนนี่หมายถึงเพื่อนเขาอะนะ เธอเหมือนเธอกับแกรนอะเดินตามมาต้อยต้อยอย่างเงี้ย หอมมากเลย อยากให้แบบกลิ่นทะลุจอได้นะทุกคน พี่ทรายกำลังออกมา เห็นแท็กมาบอกจอยว่ากำลังออกเด้อสิงว่า รสชาติมันก็จะแตกต่างจากวันที่ว่าจอยทำไอเนี่ยทุกคน ทำแกงหน่อไม้สด เพราะมันจะมีความขมของหน่อไม้ อันนี้คือหน่อไม้ อาจจะเป็นหน่อไม้แบบว่าไผ่บ้านเราอะทุกคนนะคะ หน่อไม้ไผ่มันจะมีรสชาติขมๆ ปะแล่มปะแล่มอะ จอยชอบ ของน้องเก๋เอามาน้อง เพราะว่าสงสัยที่บ้านน้องเก๋เขาทำกันเองอะเพื่อนๆ นะ ที่บ้านทำกันเองแบบว่า ภายในครอบครัวทำ เอามาทำรอลูกรอเต้าอะนะ นั่นแหละ หาแต่เรื่องกินกันจ้ะ ไปเมืองไทยอะ เอาถามจริงๆ บางคนก็บอกว่า ทำไมพูดว่าเมืองไทยไม่อร่อย คือมันหาเจ้าที่ว่าอร่อยถูกใจเราอะยาก นึกภาพแบบว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะกินอาหารรสชาติเดียวกับเรา หรือเราไปกินรสชาติเดียวกับเขาทุกคน ถามว่าผิดไหม มันไม่ผิดหรอก แค่ไม่ถูกปากเราก็หาซื้อร้านอื่น ก็แค่พูดตามความเป็นจริงก็คือมันไม่อร่อยถูกปาก หากินที่ว่าอร่อยถูกปากเรามันยากนะ แต่มันอาจจะถูกใจเขา เขาถึงทำรสชาตินั้น เพื่อนๆ เขากินรสชาตินั้น เขาก็ทำกินรส แม่ค้าทุกคนหรือทุกคนหรือทุกบ้านนะ การทำอาหารเนี่ยคือว่า มันต้องอร่อยถูกปากเรานั่นแหละ เราถึงทำทุกคน ก็แม่ค้าก็เหมือนกันเขาก็ทำในรสชาติที่เขากินอ่ะ เออ ใช่ว่าทุกคนจะกินรสชาติเหมือนกันนะ ถามว่าผิดมันไม่มีใครผิดใครถูกจ้ะ คนซื้อก็ไม่ผิด คนกินก็ไม่ผิด แล้วถ้ามันไม่อร่อยจอยก็ว่าไม่อร่อยถูกปากเราเราก็มาทำกินเองแค่นั้นแหละ จอยก็ไม่ได้ไปบังคับแม่ค้าให้ต้องมากินเหมือนจอยนะทุกคน แค่บอกว่าเออรสมันไม่ใช่รสชาติเราเนาะ ก็เลยทำกินเอง ถามว่าบางท่านก็ถามจอยนะว่าอ้าวมันมีหน่อไม้ด้วยเหรออังกฤษมันไม่มีหรอกจ้ะนะไอ้หน่อไม้ไผ่ตรงใหญ่ๆอาจจะมีคนที่เขาแบบมีบ้านผักใหญ่ๆอะทุกคนโทโน่ใหญ่ๆเขาอาจจะปลูกขายแต่ว่ามันก็ไม่มาทันกันกินหรอกนะ ส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนๆเห็นจอยทำอาหารไทยนะ คิดอย่างเดียวนำเข้านะคะ เพราะที่อังกฤษมันเป็นเมืองหนาวมันไปปลูกไผ่ปลูกมะละกอปลูก มะม่วงไม่ได้เหมือนบ้านเรามันเป็นประเทศเมืองหนาวก็ต้องเข้าใจนะคำว่าหนาวเนี่ยก็คือหนาวมากกว่าร้อน ถ้าร้อนจริงๆก็อย่าง2 เดือน3 เดือนจากที่อังกฤษนะคะ ปีนึงอะ2-3 เดือนอะคือหน้าร้อนนะบางปีก็แค่2 เดือน บางปีก็2 เดือนครึ่งบางปีก็3 เดือนบางทีก็3 เดือนครึ่งแล้วแต่เดือนแล้วแต่ สภาพดินฟ้าอากาศทุกคนมันไม่ได้ตายตัวนะคะเขาก็เลยปลูกผักไม่ได้ขนาดผักเขาเองอะช่วงหน้าหนาวก็ยังปลูกไม่ได้เลยจ้ะนะ นั่นแหละจะไม่ให้ปลูกพริกปลูกอะไรช่วงตลอดฤดูกาลตลอดปีเหมือนบ้านเราไม่ได้จ้ะ ก็อย่างที่จอยบอกว่า มะเขือจอยนี่เสียดายเพราะว่าอะไรรู้ไหม ก็มันเข้าหน้าหนาวมาแล้วมันก็จะหยุดการเจริญเติบโตต้นมันก็ค่อยๆเหี่ยวตายไปนะเพื่อนๆนะพอปีหน้าเราก็ต้องเริ่มปลูกตั้งแต่เนิ่นๆสั่งซื้อกล้าหรือเพาะกล้าผักเองตั้งแต่เนิ่นๆบางคนนะเพาะตั้งแต่ตอนนี้เลยนะบางคนนะเขาเพาะกล้าพริกกล้ามะเขือตั้งแต่ตอนนี้เลย เอาจริงๆเขาเพาะไว้เลยบางคนเขามีแบบบ้านผัก อุโมงค์หรือไอ้บ้านผักกระจกใหญ่ๆอ่ะทุกคน แต่จอยไปเพาะเนิ่นๆไม่ได้หรอกจ้ะบ้านพ่อจอยเป็นบ้านเช่า ทีเนี้ยช่วงหน้าหนาวอ่ะอากาศมันอับชื้นบ้านเขาจะเป็นเชื้อราจ้ะถ้าเรามาปลูกผักปลูกอะไรในบ้านอ่ะ แล้วผักมันก็เป็นเขาเรียกอะไรเชื้อราเพื่อน ติดเชื้อราแล้วก็ตุยอย่างเงี้ยนะ ที่มองไม่ใช่อะไรนะ นกพิราบมากินน้ำเนี่ย แล้วก็ขี้ใส่เต็มอยู่ นั่นแหละจ้ะก็เอามาอธิบายให้ฟังเนาะ มันไม่มีหรอกจอยก็สั่งมาจากเมืองไทยถามว่าแพงไหมมันก็แพงธรรมดาตามภาษีเพื่อนๆนะตามค่าภาษีตามค่าขนส่ง แต่ของก็แม่ค้า ไทยซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะสั่งมาจากเมืองไทยนะคะพวกผักไทยอ่ะ เราถึงได้กินผักไทยก็เพราะมีคนเอานำมาขายเนี่ยแหละจ้ะ ใส่แมงลักนะคะทีนี้ หอมฉุยทีนี้ แมงลักก็เอามาจากไหน เขาก็ซื้อพันธุ์มาจากเมืองไทยนั่นแหละจ้ะ ผักไทยก็พันธุ์มาจากเมืองไทยนั่นแหละ นะ ปลูกผักไทยน่ะ แมงลักก็มาจากไทย กะพงกะเพราก็ซื้อเมล็ดมาจากที่เมืองไทยจ้ะ ถามว่าเขาเอามาเข้ามาขายได้เหรอ คนเขาเอามาขายแบบถูกกฎหมายก็เยอะอะเพื่อนๆ จอยถึงซื้อได้ เขาก็ต้อง เขาทำกิจการค้าขายอย่างนั้น เขาก็ต้องนำทำถูกกฎหมายเขาแหละ เนาะทุกคนเนาะ นี่หอมหอมดูดิ นะ เห็นไหม ใส่แล้วหอมกรุบเลย เห็ดก็ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อเร่อนี่ นี่ เห็ดผึ้งหวาน หวานมากเลย จอยลองชิมไปละนะคะ นี่ หอม กว่าจะทำคลิปได้แต่ละคลิป ต้องจัดฉากให้มันดูสะอาดสะอ้าน สกปรกโสโครกคนเขาก็จะทักจะท้วงจริงไหมล่ะทุกคน นั่นแหละ ทำเสร็จละ ปิดเตาละ เดี๋ยวพี่สายก็มากำลังออกมา เห็นส่งข้อความมา ออกมาแล้วเด้อ อย่างเงี้ยอยู่ ออกมาละ ก็ให้กินข้าวกล้องทุกคน หุงข้าวกล้องกิน ข้าวขาวไม่ค่อยเท่าไหร่จ้ะ เห็นไหม เราไปเมืองไทยจอยถึงกินข้าวไอ้ไรซ์เบอร์รี่อะ กินก็กินไม่หมดหรอกข้าวอะ ซื้อมาสองก้อนก็กินได้ก้อนนึงก็ยังกินไม่หมดเลย ส่วนใหญ่จะกินแต่กับ ก็หุงข้าวไปเลยทุกคน ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เคยหุงข้าวไม่ได้กินกันกับพี่ไซนั่งรอ ทำไมข้าวนานดีดที่ไหนลืมกด วันนั้นก็ลืมหุงข้าวกันนะคะ สมองพวกจอยไปหมดละ หุงให้มันน้ำกระเด็นไปทางนี้ ทำไปกิน จอยทำไปก็เช็ดไป ใส่จอยคือต้องกินแล้วล้างเลย ทำอะไรก็ล้างไปเลยอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บาย